ครับน้องเพชรจีจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ถามอีกคำถามหนึ่งตอนตอนเด็ก ๆ เห็นว่าเคยต่อยกับสแตม
ค่ะ อ่า จริงๆ ถ้าย้อนไปเคยต่อยกับพี่เขาเมื่อประมาณเกือบสิบปีค่ะตอนนั้นหนูสิบสี่ใช่
เกือบสิบปีแล้ว กติกาอะไรตอนนั้น
ชกมวยไทยค่ะ
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟัง
รูปแบบห้ายก
เล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยพี่อยากรู้เรื่องในอดีต
ก็คือย้อนไปเมื่อประมาณสิบปีค่ะคือพี่แตมตอนนั้นก็กำลังมาแรง
อืม
แล้วหนูก็หยุดชกกับมวยชายไปช่วงนั้นก็หยุดเกือบสองปีแล้วค่ะ
ที่เขาห้ามปะที่เป็นข่าวดัง ๆปะ
ใช่ค่ะ ที่ที่ที่เขาห้าม
อ่า
อ่า
แล้วก็กลับมาในรอบหลายปี
ค่ะ กลับมาในรอบเกือบสองปีค่ะ แล้วก็ได้กลับมาชกกับพี่เขา
อ่า
ตอนนั้นก็พี่เขาฟอร์มสุดแล้วหนูก็หายไปนานค่ะก็ไม่มีคนรู้จักละหนู
อ่า เหรอ
ได้ชกกับพี่เขาค่ะ
อืม เป็นไงรูปเกมวันนั้น
รูปเกมวันนั้นก็ แรกๆสองสองสามยกแรกสนุกค่ะแล้วก็เรามามาเบียดท้ายๆชนะแบบสูสีไป
อืม
ใช่
อืม
แล้วหนูก็ได้กลับมาชกมวยไทยเลย
อ่ายาวเลยแล้ว
ในช่วงนั้น
แล้ว
เกือบสิบไฟต์ค่ะ
พอมาถึงตอนเนี้ย เห็นพี่สแตมเขาเหมือนถึงประสบความสำเร็จมากในรายการวัน เรารู้สึกไงบ้าง
จริงๆ หนูติดตามตั้งแต่หนูอยู่ทีมชาติค่ะหนูอยู่มวยสากลหนูเห็นพี่แตมก็ต่อยแบบเก่งมากแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาก เป็นถึงแชมป์สามสกติกาเลยนะ
อืม
ก็เหมือนเป็นไอดอลที่หนูแบบ คือพี่เขาเป็นไอดอลให้หนูกลับมาเลยนะ
ครับ ใช่ไหม
ใช่
เออ
พี่แตมเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลแล้วก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้หนูกลับมาชกมวยไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย
อืม
ค่ะ แล้วก็พี่เขาเก่งมากแล้วหนูก็รู้สึกว่า
ก็
หนูอยากจะเป็นเหมือนแบบพี่เขาให้ได้แชมป์สามกติกา
เขาเป็นแชมป์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ MMA ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ก็ยังอยู่รุ่นเดียวกับเรา
รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อถ้าเกิดอนาคตมีโอกาสกลับมาเจอกันนี่รู้สึกไง
ค่ะ รอรอพี่เขากลับมาดีกว่าหมายถึงว่ากลับมามวยไทยคิกบ็อกซิ่งใช่ค่ะ
กลับมามวยไทย คิกบ็อกซิ่ง
ถ้ามีโอกาสก็ไม่แน่อาจจะได้เจอกันก็ได้
ไม่แน่นะเออแต่ว่าตอนนี้เขาไป MMA ซะละ
ค่ะ
ก็
ที่เขาโฟกัส MMA อยู่มั้งคะแต่
อืม
ถ้าถ้ากลับมาก็ยินดียินดีเสมออ่ะดีเลยที่จะมีแบบในรุ่นเราอีกคนนึง
อื ม
ถึงแบบเป็นแชมป์โลก
ครับ
มาด้วย
ก็มีนักมวยคนที่โลมาลูกบุญมี อันนี้ไปต่อยใน UFC อะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
รู้สึกว่า weight เท่ากันด้วย แล้วรู้สึกจะแบบ
ค่ะ
เหมือนเหมือนไทม์ไลน์ระยะเวลามันใกล้เคียงกันเออเคยเจอกับโลมาไหม
อ่า ก็กับพี่โลมาจริงๆก็หนูไม่เคยเจอกับพี่เขาค่ะ
อืม
ในในช่วงที่สี่สิบห้าเนี่ยค่ะ ก็ชกในรุ่นเดียวกันค่ะ
อืมอืม
เหมือนเหมือนเคยจะประกบชกกันแต่เราก็
เคยประกบด้วย
เคยเคยเหมือนจะประกบชกกันค่ะ แต่ยังไม่ได้ชกกันเลย
เราจะไม่เคยเจอ
ใช่ก็เลยแบบ
คือ มวยไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่มวยไทย
เออติดทีมชาติเหมือนกันไหม
ชช่วงนั้นหนูติดทีมชาติค่ะ พี่เขาก็น่าจะชกมวยไทยอยู่
อ๋อฮะอืมก็เลยไม่ได้เจอกัน
อืม มันก็
ไม่ได้เจอกันด้วย
ก็มีไม่กี่
ในช่วงหนูไปชกทีมชาติแล้ว
ประมาณนี้ที่ดังๆเนาะโลมาสแตมมิติจ้าที่ตอนยุคนั้นมวยหญิงอะนะ
อืม
ค่ะ
อ่า
เอางี้ตอนคุณเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ตอนคุณเด็กๆคุณต่อยกับผู้ชายกี่ครั้ง
รวมหนูนับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบครั้งได้ค่ะ เพราะว่า
ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ เยอะเยอะมาก
ผู้ชายนะ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยรู้ป่ะเด็กผู้ชายพวกนั้นเขารู้ว่าคุณเป็นเด็กผู้หญิง
ใช่ รู้ค่ะรู้
เราเขารู้นะ
คือจริง ๆ มีนะคะมวยชายที่เจอผู้หญิงบางทีก็ไม่อยากชกเขาก็ไม่อยากแบบว่าถ้าชนะผู้หญิงไปแล้วเขาจะแบบรู้สึกยังไงแต่ช่วงนั้นคือต่อยเดิมพันค่ะเน้นเดิมพัน ถ้าเรามีเดิมพันให้เขาเขาก็
เออ เขาสู้เนาะ
สู้เขาชก
ร้อยห้าสิบไฟท์ที่คุณต่อยเนี่ย
อืม
ค่ะ
คุณต่อยเนี่ย คุณชนะกี่ไฟท์
นับไหม ประมาณแล้วกันนะ
ประมาณประมาณก็ร้อยสี่สิบกว่าครั้งเลย ไม่ค่อยแพ้ผู้ชายค่ะ
คือแพ้ไม่กี่ครั้ง
ไม่ค่อยแพ้อะ
ไม่ค่อยแพ้ค่ะ ส่วนมากจะแพ้แบบเป็นเอ่อมวยใต้มวยภาคใต้ส่วนใหญ่มาก
โอ้ดี โอ้ดีเนี่ยผมไม่รุ่นเดียวกับคุณ
ก็คนหนึ่งที่คุณเคยชนะเขาก็คือ ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์
ทรงชัยน้อยต่อยกันหลายครั้งค่ะสี่สี่ครั้งได้สี่
เออกี่กี่ครั้ง
เป็นไง
ครั้งค่ะ
สกอร์เป็นไง
สกอร์นี่คือหนูชนะสามแต่ไฟต์ล่าสุดเขาชนะหนูไว้ที่
แพ้หนึ่ง อืม
ศึกอัศวินดำช่อง
อืม
อืม
เก้า คือต่อยกันแบบว่ารู้ลูกเกมกันเลยค่ะเขามาแก้เราก็มาแก้แบบนี้ค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็
ตอนนี้
ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่กันนะ
เออรุ่นเดียวกัน
แต่ว่าต่อยกันไม่ได้ละ
แต่ยังไม่เคยเจอกันเลยนะหมายถึงว่าเรายังไม่เคยแบบเจอหน้าเจอตากันเลยค่ะ
เออ อ๋อเดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ
ครั้งครั้งสุดท้ายที่คุณต่อยกับเด็กผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
ประมาณอายุเท่าไหร่
เอ่อสิบสามค่ะ
สิบสาม
สิบสาม
หลังจากนั้นมันต่อยไม่ได้เพราะอะไรครับมันแบบมันมันเริ่มแบบ
ต่อยไม่ได้เพราะว่าอ่ามีมีพรบมวยเขาห้ามชกมวย
อ
อืม
หญิงชกมวยชายืไว้ค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดแบบมีมวยหญิงแบบมาทำตามเราแบบมาชกมวยชายเหมือนเหมือนเหมือนเราเงี้ยอาจจะอาจจะเจ็บได้หรือว่า
ม
อืม
อาจจะแบบทำให้เกิดอุบิเหตุแบบหนักๆได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย
อืม
อืม
ห้ามพรบห้าม
ก็ดูแล้วคงไม่มีใครทำเหมือนเพชรจีจ้าได้แล้วล่ะ ที่จะต่อยกับผู้ชายเยอะแบบนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าในช่วงอาจ
โอ้ร้อยห้าสิบไฟต์
อืม
จะหามวยหญิงยากด้วยค่ะ เพราะว่ามวยหญิงก็ไม่ค่อยมีด้วยค่ะ บางคนก็ไม่กล้าชกด้วยค่ะแบบนี้
อืม
เอาง่ายๆคือตอนตอนเด็กๆก็ต่อยกับผู้ชายซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะส่วนใหญ่
เพราะว่ามวยหญิงด้วยกันหาคู่ยาก
ใช่แล้วก็ต้องเดินสายตามอีสานด้วย
ประมาณนั้น
คู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชายอะในตอนที่คุณเด็กๆอ่ะต่อยแล้วคุณมันมันอยู่ในความทรงจำคุณแล้วคุณประทับใจมากสุด
ค่ะ
หมายถึงเก่งเหรอ เก่งที่สุด
แบบประทับใจไม่รู้อ่ะคุณอาจจะแพ้คุณอาจจะชนะแต่มันทำให้คุณประทับใจ
อ่ะ
ไฟต์ไหนครับ
หมายถึงว่ามันมีอ่าคนคนนี้ที่หนูชกด้วยประทับใจ
ประทับใจแบบเป็นไฟต์ที่ประทับใจเลย
คือไฟต์แรกหนูแพ้เขาก่อน
ใครจำได้ไหม
เขาชื่อกุหลาบดำค่ะ มันมีในคลิปใน YouTube ค่ะ
ค่าย
กุหลาบดำ
ค่ายอะไร
แล้วเป็นไฟต์ที่หนูเจ็บที่สุด คือมันจำนะคะ
มวยใต้เหรอ
มวยมวยเอ่อชลบุรีค่ะ
เขาเลิกแล้วมั้งตอนนี้
เลิกแล้วค่ะกุหลาบดำสิทธิ์เหศักดิ์คือตอนนั้นไฟต์แรกอะหนูชกกับเขา
อ๋อ อ๋อ
อือฮึ
เขาเตะขาสองข้างหนูแบบทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเขาเป็นมวยซ้ายค่ะ แล้วช่วงนั้นหนูหนูรู้สึกว่าหนูแก้ซ้ายไม่ค่อยได้อะเหมือนแบบเราโดนซ้ายโดนซ้าย
อืม
อืม
เอ่อแล้วเป็นไฟต์ที่เจ็บที่สุด
อือฮึ
พอพอขึ้นยกห้าเนี่ยคุณพ่อถามหนูว่า ไหวไหมเหลือยกนึงอะไหวไหมเพราะหนูเจ็บไปหมดแล้วระบมไปหมดแล้ว
อืม
ไฟต์นั้นก็แพ้มา แล้วทีนี้หนูแก้มือกับเขาไฟต์ที่สองค่ะ ชกเดิมพันค่ะ เดิมพันด้วย
เดิมพันด้วย
เดิมพันด้วยค่ะ ก็คือ
ขาด
ยกแรกๆเนี่ยสองสองสามยกแรกสูสีค่ะยกสี่ยกห้าคือเสร็จเราค่ะ เพราะว่าเราซ้อมมาดีซ้อมมาหนัก แล้วก็ชนะคะแนนไปหนูก็รู้สึกว่าทำให้หนูประทับใจว่าหนูเคยแพ้เขามานะ
อืม
แต่ว่าหนูก็กลับมาชนะเขาได้
ล้างตาได้อ่า
แล้วก็มาชกอีกครั้งหนึ่งหนูชนะน็อกเขาค่ะ
เขาจะน็อกเลย
อืม
ใช่น็อก
โอ้โห
มันก็เป็น
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่อะครับจำได้ไหม
เอออายุเท่าไหร่
อายุสิบสิบสองค่ะย่างสิบสอง
สองอ่า
อันนี้พี่ถามนิดนึงอย่างอย่างตอนนั้นที่เราต่อยเป็นเด็กๆอะนะ
ค่ะ
ที่ว่าต่อยกับนักมวยผู้ชายเป็นยังไงมันมันมีความแตกต่างทางด้าน พวกแรงปะทะความเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยมันมีผลไหมเอาจริง
คือในช่วงในในช่วงนั้นรู้สึกว่าแรงก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากค่ะในช่วงอายุเท่านั้นนะคะเพราะว่าหนูก็ยังซ้อมกับมวยชายลุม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 ห้าคนสิบคนค่ะ
อือฮึอือฮึ
ตอนซ้อมค่ะ
เฮ้ย
ปั้มนะ
เฮ้ย
อืม
ใช่ลุมคือมันได้แรงอะค่ะคือหนูซ้อมเหมือนผู้ชายแล้วหนูก็ซ้อมกับพี่ชายด้วย
ก็เหมือนผู้ชายอะ
ก็เลยแบบได้ซ้อมเหมือนผู้ชาย
อืม
คือพูดง่ายคือเรื่องเพศในตอนนั้นนะ
ค่ะ
มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้
ไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากใช่ค่ะ
ไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
แต่ถ้าอายุเรามากขึ้นสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยมันเริ่มแตกต่างกันแล้วใช่
อารมณ์เหมือนเด็กต่อยกันนะเนาะมันก็
เออ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อาจจะไม่มีอะไร
ใช่
อืม
แต่ในเรื่องของความรู้สึกในการแพ้ชนะคือแพ้เราก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าชนะอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องดีค่ะ มันเหมือนเราก็พัฒนา
อืม
ประทับใจนะ
ตัวเองประทับใจค่ะแต่ถ้าแพ้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่แต่ที่หนูเอ่อพูดถึงคนที่หนูประทับใจก็คือหนูแพ้เขาก่อน
อืม ครับ
อืม
เป็นไฟท์ที่เจ็บที่สุดในชีวิต
อืม
อืมตอนนั้นนะ
มีมีเจ็บมีเจ็บมากกว่านี้ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีละ
นี่เจ็บสุดละ
ก็คือ เจ็บสุดโดนเตะขาพับในพับนอก หนูสู้เขาไม่ได้เลยไฟต์แรก
โอ้
อืมอ่ะโอเคครับ
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับนินขอบคุณครับนิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ